สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
มารีติดแฮชแท็กใช้คำว่าแฟน เรียกว่าเป็นสาวสวยที่มีความคิดที่ตรงไปตรงมา และกล้าแสดงจุดยืนให้กับตัวเองสำหรับสาวมารีญา พูลเลิศลาภนางงามผู้ครองตำแหน่ง Miss Universe Thailand สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่เจ้าตัวได้ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมือง จนทำให้หลายคนต่างเข้ามาชื่นชม ในตัวสาวมารีญากันอย่างล้นหลาม ซึ่งล่าสุดสาวมารีญาได้เดินทางไปเที่ยวทะเลสมุย พร้อมทั้งเผยว่าเริ่มต้นการผจญภัยสุดสัปดาห์ ที่ แอท ศาลาสมุย เชียงหม่อนบีช โรงแรมสวยมาก พนักงานก็น่ารักทุกคน ขอบคุณที่ต้อนรับอย่างดีนะคะ แต่ที่ดูเหมือนว่าจะสะดุดตามากกว่าวิวก็คงจะเป็นภาพที่ถ่ายติดหนุ่มสิงห์ไปด้วย แถมสาวมารีญายังได้ลงแคปชั่นว่า Lucky to walk into Sala Samui Chiang Mon Beach the past weekend. If you have a chance, do stop by at Sala Hospitality. และเท่านั้นยังไม่พอค่ะ เพราะสาวมารีญานั้นยังได้ออกมาโพสต์ภาพคู่กับหนุ่มสิงห์อยู่ในสระว่ายน้ำ พร้อมทั้งยังลงแฮชแท็กที่ทำเอาหลายคนต่างกรี๊ดกราดไปตามๆกัน ซึ่งแฮชแท็กที่ว่านั้นก็คือ แฮชแท็กแฟนหวง แฮชแท็กแฟนหลับ แฮชแท็กแฟนคลับ แฮชแท็กเกาะสมุย แฮชแท็กเกาะพะงัน ซึ่งงานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์กันถล่มทลายเลยทีเดียวล่ะค่ะ